สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้แฟนบอกว่าอยากกินผักกระเดานะครับ อยากกินผักกระเดา โอ้โหน้าบอลจะทำยังไงล่ะครับ กินผักกระเดาขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ ก็เลยเอาไอ้ตัวนี้มานี่ครับ นี่นะครับ สั่งซื้อเจ้าตัวนี้มาเป็นพิเศษ เพื่อจะมาเก็บผักกระเดาไปให้แฟนนะครับ ลงทุนแค่ไหน ลงทุนแค่ไหนดู ลงทุนสั่งซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ จาก Lazada ครับตัวนี้นะครับ มาเอามาตัดใบกระเดา ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ บอกสเปคหน่อย ตัวนี้ที่สั่งซื้อมาเนี่ยนะครับ เป็นรุ่น OSPS-4V1 นะครับ ความยาวของบาร์อยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ 2,850 รอบต่อนาทีนะครับกำลังขับนะครับ แล้วก็มีความยาวของตัวเครื่อง 3 เมตร ลองดูนะครับว่า จะตัดตัวนี้ได้ดีหรือเปล่าครับนี่นะครับ ยืดเต็มที่ตัวนี้ได้ 3 เมตรนะครับ ตัดไปตัด เอากิ่งใหญ่ลงมาเลยดีกว่าเนาะ วางไปได้เลย วางไว้ได้เลยครับเนี่ยโอ้โหวางไว้ได้เลย แค่ก็กดกดกดแล้วก็ตั้งไปได้เลยครับเนี่ยนะครับเขากินของเขาเองเลยโอ้โหใช้ดีใช้ดีนะครับ ใช้ดี ใช้ดีอยู่นะ โอ้โห สุดยอดมาก นึกว่าจะเหนื่อยซะอีก อุตส่าห์หิ้วพัดลมมาด้วย โอ้กิ่งตกใส่พังหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห คิดว่าจะเหนื่อยกว่านี้เนาะ อุตส่าห์หิ้วพัดลมมาด้วย ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย นี่พัดลมโอซูกะด้วย อุตส่าห์ถือมา ลมแรงดีมาก โอ้คิดว่ามันจะเหนื่อย เหมือนกับเรา ขึ้นไปเอามันไม่เหนื่อยเนาะ มันเครื่องมือมันดีเนาะ นี่นะครับ ใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มันมีที่ล็อกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ให้ตก นี่มีที่ล็อกนะครับ นี่กดเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ นี่นะครับ ถอดประกอบได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเปิดได้นะครับ ตัวครอบเนี่ยนะครับ เป็นระบบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ ให้มา1ก้อนนะครับ ในกล่องนะครับ ก็ให้มา1ก้อนนี่นะครับ นี่แบตเตอรี่ที่ให้มาก็1ก้อนก็สามารถจะใส่ได้ทั้ง2แบบนะครับทั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือว่า เราจะใช้ด้ามต่อนะครับด้ามต่อที่สูงนี่ก็ใช้ได้นะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สะดวกสบายนะครับสำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆชาวสวนนะครับจะตัดกิ่งตัดมะพร้าวนะครับสูงต่อยมะพร้าวก็ใช้ตัวนี้นะครับหรือจะตัดแต่งกิ่งมะม่วงอะไรก็ผมคิดว่ามันน่าใช้นะครับแล้วก็เวลาเราจะแยกประกอบนะครับก็ใช้สามารถถอดออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับดึงออกอย่างนี้ครับนี่นะครับก็จะหลดออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับเขาจะทำระบบแบบ แจ็คเสียบตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นสายไฟวิ่งตรงนี้นะครับไม่มีสายพลุงพลังนะก็เสียบเข้าไป แล้วก็มีคลิปล็อกนะครับก็ใช้งานนะครับแล้วก็ล็อกนะครับไฟนะครับแล้วก็ถ้าเราจะใช้แบบ จะใช้แบบใช้มือตัดเลยนะครับมันตกลงมาแล้วนะครับก็ นี่นะครับก็มาถอด เอาแบตเตอรี่มาเสียบตรงนี้ อย่างนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็มา ตัด นี่ครับใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับน่าใช้นะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ของโอซูกะทุกรุ่นทุกตัวนะครับสามารถใช้รวมกันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นของพัดลมตัวนี้ก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ นี่นะครับตัวใหญ่เนี่ยนะครับก็ใช้ร่วมกันได้หมดนะครับโอซูกะนี่นะครับ นี่นะครับก็ เป็นเครื่องมือช่างหรือว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก แนวแบตเตอรี่นะครับที่แบรนด์ที่น้าบอลไว้วางใจมากครับแบรนด์นี้นะครับน้าบอลมีเกือบทุกอย่างกับของโอซูกะเนี่ยใช้ดีทุกอย่างนะครับก็ แนะนำเอามาแนะนำนะครับก็เห็นแฟนแล้วก็แม่แกชมว่าอยากกิน ยอดผักกระเดาวันนี้ก็สั่งเส้าโอซูกะมา เลื่อยผักกระเดาไปฝากแม่หน่อยนะฝากแม่ยายนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ